เฮ็ดสี่ก่อนเร็ว เฮ็ดจั่งสี่ก่อน เอาขาขึ้น เฮ็ดสี่เฮ็ดขาเป็นงามไหม เฮ็ดขาเป็นงามจั่งสี่ไหม เฮ็ดออก <laughs> เอานิ้วมันคือน้อยแท้ <laughs> ตอนนี้คุณโอ้จะกินอาหารเช้านะฮะ คุณโอ้จะกินอาหารเช้ากับขนม ปัง ขนมปังอร่อยอร่อย อันนี้เป็นขนมคุณโอนะ คุณโอน้ำลายไหลแล้ว ตอนนี้คุณโอน้ำลายไหลเลย ไม่รู้ว่าคุณโอเป็นอะไรนะฮะ โอ้ยตาย คุณโอ้หิวหิวมาก หิวมากน้ำลายไหลเลยนะ <laughs> บักหลากินบ่ กินบ่ หืเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด คันอยากเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กินขอก่อน ขอแหน่ครับผม ข้างนี้นำ เอาข้างนี้นำ มาลาอยาก มาลาอยากติ อยากบ่เดี๋ยวพ่อให้กินนำเด้อ เฮาฮักกันเนาะ ครับผม ยองเอา ปรากฏว่ากินดีกว่าคน ขออีก ขอนี่ครับวางสิ ขอนี่ครับ เอามือมาขอ เอามือมาขอ ครับขาหนึ่งครับ อยากกิน กินดิเนาะ เดี๋ยวเปียงสุดท้าย เปียงสุดท้าย ที่ได้กินบ่น้ำลายไหม น้ำลาย ขออีก ขออีกเนี่ยเฮ็ดเป็นบ่ ครับ แซ่บหลายครับ แซ่บแห้ง เอานี่ยกมือเลี้ยว เห็นไหม เอ้ยปวดแล้ว <laughs> กินดีก็คน บัดนี้เป็นของแท้ ของแท้เด้ หลากินปิ้งตับบ่ กินบ่ มีการหันหน้าหนีพุ่นเด้ ใส่สายตาข้าง มองด้วยหางตาพุ่น มองด้วยหางตาพุ่นเนี่ย เอาบ่ กินบ่ คันกินสิเอาให้ คันบ่กินสิบ่เอาออกให้ มันสิเสียของ เอากินอยู่ตอนนี้แหม ฮ่า เว้ย มันกินดีกว่าคน โอ้ย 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 เหี่ย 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 เหี่ยแล้ว โอ้ย เหี่ยลงล่าง กิ้งเลียนลงหม้อพุ่นน่ะ มีขี้ดินมันก็กิน โอ้ย บักกะนี่แหม อยู่แกมดินกินแกมหญ้าคักให้ เอาอีกไหม ใส่ตามันก็บ่เห็นตามึง ตามึงไปใส่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กิน เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด ขอ ขอก่อนครับ ขอ ขอแหน่ครับ ขอ ขอแหน่ เอาคันนั้นมาขอนำครับผม <laughs> พอกินกะลิโตนสัตว์ น้ำลายย่อย น้ำลายยาง พอ